สบ,บายดียามเศร้ามันนี่มาหาปุหาปาลงเล่ได้มันนี่นี่บรรยากาศยางท่านเปลี่ยนเสือ้อผ้าไปไปเบิ่งกันให้ให้ทายเน๊ะอาวุธอาวบธ นี่ก็มีป่าปจัดอยู่วางันตัวหนึ่งสองโลไปบ้านนี่เ่มือมากก็บ่สวงเมือก่อนนะเนาะแลคือคลือมาใส่อย่วางคันข้อเมื่อกี้ยังอีตัวนึงปลาลดไปยังมีเขาหนึ่งดสอบนะครับปลาลดล้ำผูยังบ่เป็นเนาะเป็นอะเป็นอะไ่เป็ล่ากินกก้อยปลาก็ได้เรื่องได้ล้ำพูีดี้อนทันดียนดเดี๋ยวอ้ไล่ย อยู่เทิงเนาะเฮ้ยรเฮ้ยโอ้เป็นลนี่ลำพูลำพูลำพูเบนาเดี๋ยวพาตีเออ

เดี๋ยวจวดขึ้นมาขึ้นมาเรียบร้อยพอได้นมองกลุไปพอโต้โตรุ่นนี้ได้รุ่นนลยเออในไเรีบบุกไดเนี่ยมันอยู่ลงออกพีปลาบยุายัวันนั้นมันยู่ลงโลกนะะมองลงโลกไปอยู่ หมดท่านกระทานถ้าเห็นโตันคอยลูลูเขารูเข้าไปยิ่งรอดกว่าเห็นมันกอนนี่แหละเขาไม่เห็นเหอกกอนอันนี้ตัวใหญ่มันบอกบอกคอยท่านยิ่งบอกคอยท่านหรอกตัวใหญ่มันมันไปกอนเลยนะมันมันไวมันเห็นเหอกกอนแหละปลาใหญ่ตัวนี้ช่ว้วันนั่งเล่นกายนี่ตัวนี้กันเลี้ยนลำลังกูยิงน่ลำกลดอันนีเลี้ยนก่อกแล้วขากิมมองไก่ก็อะไรอะไรทางวานุไปยิ่งทางหลังคอยยิ่งยิ่งเข่าแต่ตาย่าว่าบาถือย่าหัวมันวะ ว่าต้นต้นไงเห็นตีคอยยิงยิ้งทางหลังม <c oughs> ันยิงบ่ถบุแล้วก็ไปยิงอยู่หันอีกด้ยยิงอยู่หันเก็ดผุฮะเสียดมันเข่ามาหาเด้แต่ว่าไปยิงอ่นนะมันปลามโมยูแปลว่ามันมันแย่ออกไปเลยปลามด่างไปเลยไปไกลแห่งนั้นก็สุดไปเลยเดี๋ยวมันขึ้นบนีปสุอยิง zoom ไป จะได้ปลาส่มนี่กปสูนี่รปลาตัวใหญ่ตัวขับในียูใ่ตัวสองลูกลูกแปดลูกหาลราหัวใจมืนอะไรกสองลูกอะไรมันบ่มีบ่มันนี่คือบ่ไปมันลกโน้หาเลึกมันลึกมันลึกหช่วงออกพอได้เลยเขามาได้มันยิงอยู่นี่ได้ยิงได้ริมๆนี่นอออกบ่ได้ลิการบ่ ปลาทูหอยสิบจําหัวแมปแมแมบไปบ่ยังไม่ได้สิไปหองันนี่บ่หวเลยน้ำเลืกเมื่ไรจะโตคับมืนน้ำตุ่นรุนี่แหละรุนสองต้วก็ตัวใหญ่ตัวนึงใช่เลยขเห็นขึ้นได้แล้วขจบจอไปในี่เนาะใครในแต่บบได้คันบบได้นั่น ไปทางใดเลยขึ้นมาพนทีเรียบรอย้อยพอได้อยู่ได้กินลากขึ้นมาปลาใหญ่ฮะ่ว่ายิงสวนกวดอนูตัวหน่อย,ออยก่นอกนกเเปหาป็นัไจะปลากองปลาาน่นหรอาน่ย้วยทางเขา

มันปากินไขรอยหลายบาไ่ใ่ทนูนงานกลางกนวนีนยเ็นปลาตาบอดมคือตามอเขายิ่งขนาดน้ได้เอาตัวอ้วนเนาะปลาปลาปลกินอะไรนะอยู่เขาลมันกินอีกโอ้พัฒนาขึ้นนี้เออปลาเป็นคู่เป็นคูเตาันมา